นี่แหละค่ะไล่ตอนต่อยหมัดรัวๆนะคะจนเสียงเชียร์ดังลั่นค่ะลีลาหมัดมวยไทยของโตโน่ภาคินที่อาจจะอ่อนซ้อมไปหน่อยเพราะหลังๆก็ร้องเพลงอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่เมื่อมีความพยายามบวกพื้นฐานทางมวยที่เคยเรียนมาจึงไม่ยอมยกธงขาวค่ะเอ้า
มีแยบกันด้วยนะ
ดูแยบไปแยบ
แยบ
นั่นดีใจอย่างนี้เพราะเข้าหน้าผากจังๆเลยค่ะเข้าหน้าผากเจริญทองเกียรติบ้านช่องนักมวยชื่อดังด้วยนะคะเก็บแต้มแรกไปท่ามกลางเสียงกรี๊ดของแฟนคลับสาว
ดีใจเหมือนชนะนะ
น้อยใหญ่เหมือนชนะแม้นี่แต้มหนึ่งนะกลายเป็นเวทีมวยที่ผู้ชมผู้หญิงดูมากกว่าผู้ชายแถมชูป้ายให้กำลังใจกันอีกต่างหากนะคะกำลังใจดีแล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคของนักร้องหนุ่ม เดี๋ยวคุณผู้ชมดูข้างเวทีที่เห็นนี่คุณสมจิตจงจอหอเอาจะลงก็ติดอีกขาติดโตโน่ต้องมาช่วยนะคะเนี่ยแหละค่ะเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกนะคะชวนฮาชวนแซวเป็นพิธีกรแบบนี้ก็ต้องตั้งสมาธิกันให้ดีสรุปค่ะมาถ่ายรูปกับแฟนคลับได้แบบนี้แล้วเพราะว่าออกลีลาไป3ยกยกละ2นาทีไม่มีใครแพ้ชนะเพราะทั้งคู่ตั้งใจมาโปรโมทมวยไทยให้ทั่วโลกเห็นคุณค่าในงานมวยไทยชัยยานานาชาติที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
ก็คือคุณตาผมเป็นนักมวยครับคุณพ่อก็เป็นนักมวยเป็นความบังเอิญที่คุณพ่อมาจีบลูกสาวนักมวย ครับก็ตระกูลก็จะผูกพัน กับมวยไทยตอนเด็กๆเราก็จะ ซ้อมมวยอยู่ที่ ยิมของคุณพ่อครับพอคุณพ่อเสียก็เลิกต่อยเลิกซ้อมไปจนได้มากลับมาต่อยอีกทีนึงก็คือ ช่วงม.ปลาย พอเข้าวงการมาก็ถึงได้มาเจอกับครูเป็ดแล้วก็ มาฝึกมวยเพิ่มที่ยิมมวยของครูเป็ดครับ
พอมีเวลาจะเรียกเหงื่อด้วยกีฬาโตโน่ขอใส่นวมซ้อมมวยแบบนี้ค่ะเพราะทั้งรักทั้งผูกพันไม่ได้ใช้แค่ป้องกันตัวแต่พอเข้าสู่วงการบันเทิงเขาบอกมันมีบทบาทเยอะนะที่ได้แสดงเป็นนักมวยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ความสามารถพิเศษได้อีก อันนี้ค่ะในละครนะคะส่วนตัวก็ยังเสียดายอยากให้วัยรุ่นเนี่ยมาเรียนกันมากๆเพราะว่าคิดว่าสวยงามมีวัฒนธรรมแฝงอยู่ตั้งแต่ลีลาการไหว้ครูไปจนถึงภูมิปัญญามวยของแต่ละชุมชนก็แตกต่างกันที่เห็นนั่นตัวเล็กๆนี่คือเขาต่อยมวยตั้งแต่เด็กนั่นรูปจริงนะคะน่ะ
พอเราได้ไปศึกษาครับเรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากครับว่าเอ๊ะทำไม ทางใต้เราถึง มวยไชยาถึงต้องมีรูปแบบของการกาดมวยแบบนี้ทำไมถึงต้องใช้ฐานที่ค่อนข้างจะต่ำในการยืนหลักต้องดีอะไรอย่างนี้ก็เพราะว่าผมได้เรียนมานะครับกับครูที่เขาสอน ก็คือเหมือนกับว่า เมื่อก่อนสมัยโบราณนะครับแม้กระทั่งเรื่องของดินครับเรื่องของพื้นที่ใช้ในการต่อสู้ก็มีผล ครับว่าดินร่วนดินเหนียวหรือลื่นที่นี่ก็จะชื้นหรืออะไรเงี้ยครับฐานก็จำเป็นที่จะต้องแข็งแรงมากกว่าปกติ อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ครับ
นี่นะคะก็มีทั้งโอ้โหมีไหว้มวยนะคะไหว้ครูสวยงามนะคะที่นักร้องหนุ่มชอบมวยไชยาส่วนสำคัญเพราะลูกไม้ในการชกค่ะบอกว่าปล่อยได้เต็มที่ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกนะคะและยังเป็นการต่อสู้ที่ทั้งรุกและรับได้ในเวลาเดียวกันด้วยที่เห็นบนเวทีค่ะครูเป็ดเจริญทองนี่เป็นคู่ต่อสู้แต่ในสนามซ้อมนี่เป็นคุณครูคนสำคัญเลยนะคะ
ไหว้ครูค่ะ ค่ะ